ไปถ้างั้นไป ย้อนรอยนะครับแล้วก็ไปดูรีวิวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของการแข่งขัน ออสเตรียนกลางปีนะครับสำหรับ MotoGP สนามที่ 10 ที่จบลงไปเมื่อคืนนี้นะครับ ที่ Red Bull Ring ในประเทศออสเตรียครับ ในรุ่น MotoGP ครับสนามนี้เนี่ยดูคาติครองความยิ่งใหญ่มาก่อนนะครับจากผลงานของ ตัวของอันเดียโดวิซิโอโซนะครับแล้วก็อันเดียยาโนเน่ที่ทำผลงานได้ดีเหลือเกินในสนามแห่งนี้นะครับทีนี้ก็มาดูใน Race Day ครับ ที่ Red Bull Ring ในกรุงสปิลเบิร์กครับประเทศออสเตรีย ที่นี่ระยะทางต่อรอบนะครับ อยู่ที่ 4.3 กิโลเมตรซึ่งก็เป็นสนามที่ค่อนข้างสั้น มี 11 โค้งนะครับ จุดที่เป็นจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งครับก็คือ chicane ที่เพิ่มเข้ามาในปีที่ผ่านมานะครับ 2A กับ 2B แล้วพอ จุดอื่นๆนะครับก็จะเป็นการใช้ อัตราเร่งหนักๆนะครับแล้วก็เบรกหนักๆซึ่งเป็นหนึ่งในสนามที่เบรกหนักมากๆนะครับสำหรับ MotoGP จุดแซงที่มีนะครับโซนแรกก็คือโค้ง1โซนที่2ครับการพุ่งเข้าไปเร็วๆนะครับ ใช้การเบรกลึกแล้วก็แบนเข้าโค้งขวาซ้ายนะครับตรง โซนของ chicane ครับโค้ง 2A 2B นะครับจากนั้นก็จะเป็นโค้ง3เป็นโค้งลงเขานะครับ แล้วก็จะมีโซนสุดท้ายนะครับโซน4ก็คือโค้ง9โค้ง10ซึ่งก็สนามนี้มันมีแค่นี้แหละครับคือ จากเดิมมี10โค้งนะครับแต่เพิ่มตรง chicane มานะครับจาก โค้ง2อย่างเดียวเป็น 2A และ 2B ผมก็ยังแปลกใจทำไมเขาถึงไม่เรียกว่าโค้ง2และ3เลย <laughs> เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ตลกนิดนึงนะครับนี่เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของสนามนี้นะครับจุดเบรกที่หนักที่สุดก็คือโค้ง1แล้วไปต่อตรง 2A นะครับและมีอีกหนึ่งจุดที่ ใกล้เคียงกับโค้ง1เลยก็คือโค้ง4นะครับ นี่ครับจานเบรก เลือกมาให้เลยนะครับจำเป็นจะต้องใช้เบรกขนาดใหญ่ ยางที่ให้มาครับยางหน้าเป็น Symmetric นะครับส่วนยางหลังเป็น Asym นะครับ soft กับ medium 2 compound เท่านั้น grid ใน race นี้ครับ3ค่ายเลยอยู่ในแถวหน้าครับ เปโกมันดายา pole นะครับขณะที่ grid ที่2มาริกเบียเลสครับ3แบรดบินเดอร์4แจ็คมิลเลอร์5อเล็กมาเกสครับ6ลูก้ามารินี7เป็นของมาโกเบเซคีครับ8มิเกลเรล่า9ฟาบิโอกาตาโร่นะครับ10โยฮันซาโก้ครับ11อาเลสเยสบากาโร่12ฮอเก้มาติน grid ที่13ครับเอเนวาซินีครับ14เป็นของมอเวลลี่15โจวันเมียครับ16โบเอสปากาโร่ครับโบเอสปากาโร่โดนปรับ3กิจนะครับจากเดิมอยู่13ก็ต้องบวกมา3เพราะว่า จังหวะที่ไปขวางลายของมาร์คมาเกสในช่วงของการ ซ้อมใน practice นะครับ 17 ลาอูเฟรนันเดสนะครับ 18 มาร์คมาเกส 19 นะครับมินะครับ อันดับที่ 20 ก็คือฟาโบดิ จีอันนันโตนิโอ 21 อีเคเลโกนานะครับ 22 ออกุสโซเฟรนเดส 23 ลอเรนโซ ซาบาโดรีครับ ลงขี่ wild card เก็บข้อมูลให้กับอาพิเลียในสนามนี้ครับ นี่ครับโปเอสปากาโร ก็เป็นช่วงเวลาที่กลับมาอยู่ในสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ โดนบวก 3 grid นะครับ เขาใช้คำว่า irresponse ก็คือขาดความรับผิดชอบในสนามต่อนักแข่งคนอื่นๆ ในผลงานช่วงที่ผ่านมานะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นมันยาย่าชนะปี 2021 2 ครั้งนะครับ มีแบดบินเดอร์กับฮอเก้มาติน 2020 เป็นมิเกลเลรานะครับ 2 ครั้งนะครับ โอลิเวรากับโดวิโซโซ ก็ไล่กันลงไปนั่นคือ 5 ครั้งที่ย้อนกลับไป ช่วงออกตัวครับ พอออกตัวมาเนี่ย มันไม่ได้ซ้ำรอยกับ ตอน sprint race นะครับ ตอน sprint เนี่ยยับเยินครับฮอเก้มาตินเป็นคนที่กระแทกเข้ามาด้านในใส่กวาตาโรแล้วจากนั้นครับกวาตาโรก็เสียหลัก พาเพื่อนอีก 5 คนนั้นเป๋ออกไปครับ มาตินโดน long lap penalty ครับจากเหตุการณ์ดังกล่าว นี่ครับช่วงแรกมา เปโก้มายาขึ้นนำได้ก่อนเลยครับกวาตาโรสตาร์ทได้ดีนะครับขึ้นไปได้ 2 อันดับ แล้วพอหลังจากนั้นครับบัญญาย่าเองก็มีทางด้านของแบนบินเดอร์ไล่ตามอยู่ในช่วงแรกๆนะครับแล้วก็ห่างออกมาจากแจ็คมิลเลอร์อันดับ 3 อยู่ 1.3 ครับฮอเก้มาตินตัดสินใจเข้า long lap penalty แล้วครับในรอบที่กำหนดก็คือผ่านไป 3 รอบของการแข่งขันนะครับ พอเข้า long lap penalty ครับก็ หล่นลงไปไกลพอสมควรนะไปอยู่ด้านหน้าของฟรังโกมาเบลลี่ กวาตาโร่เนี่ยครับจังหวะนี้มีการโดนอาเลสเยสปากาโรเสียบเข้ามาหน่อยนึงที่โค้ง10ครับบานออกไปเสียจังหวะ ตัวของ ฟาบิโอกวาตาโร่เนี่ยก็บอกว่าในช่วงแรกของเขาเนี่ยเขาสตาร์ทได้ดีนะแต่น่าเสียดายที่ช่วงประมาณ 3 รอบแรกเนี่ยมันเสียจังหวะแล้วก็เสียอันดับ แล้วมีการเกี่ยวข้องกับนักแข่งคนอื่นๆด้วยก็เลยเสียอันดับลงไป นี่เป็นจังหวะของอเล็กมาเกสครับอเล็กมาเกสโดนกดดันอย่างหนักแล้วครับจากคู่หูจากทีมมูนี่ VR46 ทั้งคู่เลยครับทั้งมาโกเบเซคีแล้วก็ลูก้ามารินีคือเหตุการณ์ใน race เนี้ย มันแทบไม่มีอะไรที่เป็นไฮไลท์เท่าไหร่ก็จะมีกลุ่มนี้แหละครับกลุ่มของที่ชิงอันดับ 3 ในช่วงกลางๆ race เนี่ย ตัวของเบเซคีครับไล่ตามอยู่หลายรอบนะครับแล้วก็ขยับผ่านอเล็กมาเกสขึ้นมาจนได้ หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นลูก้ามารินีครับที่ไล่บทกันอยู่กับอเล็กมาเกส แล้วลูก้ามารินีครับนี่เป็นช่วง 4 รอบสุดท้ายแล้ว นะครับ ก็ ไล่บทกันอยู่ครับมีการแซงกันไปกันมาอยู่ 2-3 ครั้งนะครับจนท้ายที่สุด ลูก้ามารินีก็ขยับผ่านขึ้นมาได้พอขยับผ่านขึ้นมากล้องจับมาที่คนนี้ครับพี่ชายสุดที่รัก The Doctor Valentino Rossi ครับได้เฮอยู่ด้านข้างครับ นี่คุณพ่อครับ ฮูเลียนนะครับ ก็ ลุ้นอยู่ครับสำหรับอเล็กมาเกสตกไปอยู่อันดับที่ 5 ครับโดนมูนี่เวีย46 2คันแซงผ่านขึ้นมา ขณะที่เปโก้บันยาย่านั้นหนีห่างออกไป 5 วิกว่าๆครับ ในช่วง ปลาย race เนี่ยถือว่าขี่แบบสบายๆครับ ขี่เนียนนิ่ง grip ยางไม่มีหายครับสำหรับตัวของเปโก้บันยาย่า นี่เป็น race pace ในช่วงท้ายๆครับบันยาย่าวิ่งได้คงที่มากๆนี่ครับ มีนาที 33 รอบแรกเพราะชุลมุนครับ 30 แล้วก็รอบที่เป็น fastest lap คือนาที 29.8 เร็วมากๆครับจากนั้นก็วิ่งนาที 30 แบบนี้ตลอดครับ ช่วงท้ายครับนี่ครับ2รอบสุดท้ายหนีห่างออกไปไกลครับ นี่เป็นจังหวะของแบดบินเดอร์ แบดบินเดอร์ก็ถือว่าฉลองสัญญาใหม่กับทีมได้ดีครับทำผลงานดีมากทั้งเสาร์และอาทิตย์ฮอเก้มาตินครับ ก็ไล่ขึ้นมาจบในอันดับที่ 7 ได้ครับ เก็บขึ้นมาเรื่อยๆครับชัยชนะก็เป็นของคนนี้นะครับค่อนข้างจืดถ้ามองในรูปเกมนะแต่มันก็เห็นถึงพัฒนาการของหลายๆทีมนะครับมาร์ค มาเกสจบการแข่งขันได้แล้วนะครับแล้วก็เป็นการจบการแข่งขันในรอบกลางปี ครั้งแรกของเขาในฤดูกาลนี้จบในอันดับที่ 12 เปโก้ชนะขาดเลยครับตามด้วยแบรดบินเดอร์แล้วก็มาโกเบเซคี นี่ครับ เบเซคีเข้ามาครับ อาจารย์ลงมาแสดงความยินดีเลย ดร.วาเลนโน รอสซี่ครับ นี่ครับจบอันดับที่ 3 ช่วงนี้มาอยู่ในสนามบ่อยนะครับก็คงจะมีหนึ่งในส่วนสำคัญที่ผมมองได้ว่านะครับ เป็นช่วงสำคัญของการเจรจาธุรกิจด้วย รอสซี่จึงปรากฏตัวในสนามบ่อยครั้งนะครับนับตั้งแต่เนี่ยช่วงเปิดครึ่งฤดูกาลหลังมา คือช่วงนี้ครับการต่อรองด้านต่างๆนะครับรอสซี่เชื่อมโยงกับยามาฮ่าชัดเจนนะครับเพราะเป็น brand ambassador นะครับแล้วก็เชื่อมโยงกับดูคาติตรงที่ว่า ตัวดูคาติก็ต้องการที่จะดึงตัวเบเซคีขึ้นไปอยู่ในพรามักให้ได้ ส่วนนี้เป็นแบดบินเดอร์ครับได้สัญญาฉบับใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับปี 2025 กับ 26 3 คนบนโพเดียมครับ เปโก้บัญญาย่าแบดบินเดอร์แล้วก็มาโกเบเซคี กับผลงาน ยอดเยี่ยมแล้วครับที่เรดบูลริง ชนะ 5 ครั้งเข้าไปแล้วครับเปโก้บัญญาย่า สนามต่อไปของ MotoGP ครับ จากสนาม 10 ที่สปิลเบิร์กครับก็จะเดินทางไปต่อที่กาตาลุญญานะครับในประเทศสเปนครับที่บาร์เซโลนา ระหว่างวันที่ 1 2 3 กันยายนนะครับก็เว้นกัน 2 สัปดาห์ก่อนที่จะเริ่มต้นการแข่งขัน แล้วก็จะไปต่อกันที่ซานมาริโนนะครับก็คือที่มิซาโน่นั่นแหละที่มิซาโน่เนี่ยพอจบปุ๊บก็จะมีการทดสอบด้วย เอาละครับนี่ครับ ผลการแข่งขันออกมาแบบนี้นะครับเปโก บันยาย่าชนะแบดบินเดอร์ไปถึง 5.191 ห่างมากนะครับนี่รอบสุดท้ายเนี่ยผ่อนลงมาแล้วนะยังไล่ได้แค่นี้ แบดบินเดอร์2ครับ3เป็นของเบเซคีครับ4ลูก้ามาเรนี่อันดับที่5เนี่ยเป็นของอเล็กมาเกส อันดับ6นะครับเป็นมาริเบียเลสครับ7ฮอเก้มาติน8ฟาบิโอคาตาโร่ครับ9อาเลสเอสปาคาโร สนามนี้ฮอเก้มาตินโดนจวกยับเลยครับ ทั้งตัวนักแข่งเองนะครับที่ออกมาพูดนะครับแล้วก็แฟนๆทางฝั่งยุโรปและแฟนๆ MotoGP ทั่วโลกในไทยก็เหมือนกันนะครับบอกโอ้โหฮอเก้มาตินสนามนี้เป็น ตัวเอกเลยครับในการที่สร้างความวุ่นวายในสนามโดยเฉพาะในรอบของการแข่งขัน sprint ครับ แต่ว่า พอเขาโดนลงโทษ long lap นะเขาออกมาพูดว่าเขาไม่ควรที่จะโดนลงโทษนะเพราะว่าคนที่พลาดแล้วเฉเข้ามาหาเขาก็คือฟาบิโอ กวาตาราโร เนี่ยครับผลการแข่งขันครับดูกันต่ออันดับที่10เอเนบัสเซนี่ครับเริ่มที่จะยกระดับ เกมของตัวเองขึ้นมาได้บ้างแล้ว อันดับที่11ฟรานโกมอร์เบลลี่ครับ12มาร์คมาเกส เก็บแต้มได้แล้วนะครับแล้วก็เป็นการจบการแข่งขันใน main race ครั้งแรก13โยฮันซาโก้ครับ14ออกุสโตเฟรนันเดส15แจ็คมิลเลอร์เนี่ยครับแจ็ครูดลงไปถึงตรงนู้นเลย16โปเอสซากาโร่ครับไม่มีแต้มครับ17ไฟโบดิจิอันนันโตนิโอ18นะครับทากะนากามิ19ลอเรนโซซาวารีครับแล้วก็อันดับที่20 อีเคเลโคนาไม่จบการแข่งขันมีราอูเฟรนันเดสนะครับโจอันเมียแล้วก็มิเกลโอลิราครับ มิเกลโอลิรารถมีปัญหาครับต้องเอารถกลับเข้าไป ที่ pit ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยครับ คะแนนสะสมครับพอผ่านมาตรงนี้ครับเปโก้มานาย่าที่ชนะได้ทั้งรอบ sprint นะครับแล้วก็ได้ pole ไปด้วย รวมไปถึงชนะในรอบ main race เรียกได้ว่าเป็น grand slam ของเขาเลยแหละ นะครับ คะแนนสะสมห่างออกไปอีกนะครับมี251คะแนนฮอกเก้มาตินอันดับที่2โดนยืดเป็น62คะแนนครับยืดออกไปแล้วอันดับที่3มาโกเบเซคีครับมี68คะแนน4แบดบินเดอร์5ซาโก้ครับ6มารินี่7อาเลสเอสปากาโรครับร่วงลงไป8แจ็คมิลเลอร์ครับ9อเล็กมาเกส10มาริกเบียเลสครับอันดับที่11กับ12ครับกวาตาโรกับมอร์เบลลี่ยามาฮ่า2คนครับ13ตอนนี้ออกุสโซเฟรนเดส14ริน15โอลิรานะครับ16ดิจิอันนันโตนิโอ17นะครับเป็นของนาคากามิ อันดับที่18ครับเอเนบัสเตนินี่19มาร์คมาเกส20ราอูเฟรนันเดสครับ21แดนนี่เปโดรซากลุ่มนี้เป็นพวก wild card ทั้งนั้นแหละครับก็จะมีชื่อของโปเอสปากาโรอยู่ แต่ว่าโปเอสปากาโรก็ต้องยอมรับแล้วครับว่า บาดเจ็บไปนาน เพิ่งจะกลับมาแข่งได้นะครับที่นี่เลยครับที่ซิลเวอร์สโตนกับที่ออสเตรีย 2 สนามล่าสุดก็เก็บแต้มไปได้ 8 แต้มนะครับ และนี่ครับ กลุ่มหลังครับมีชื่อของ โจอันเมียด้วยโจอันเมียเก็บไปได้แค่ 5 แต้มเท่านั้นเอง นะครับ ส่วนนี้เป็นคะแนนสะสมประเภท Constructor นะครับก็คือประเภทค่ายผู้ผลิตรถดูคาตินำโด่งเลยครับมี 354 คะแนน อันดับที่ 2 KTM ครับตามอยู่ 153 แต้ม 4 3 เป็น Aprilia นะครับ 4 Honda แล้วก็อันดับที่ 5 เป็นของ Yamaha ครับแต้มเท่ากันเลย 93 คะแนน เป็นปีที่พวกเขา เจอปัญหาใหญ่มากครับ Honda กับ Yamaha คะแนนสะสมของปีทีมครับเป็น Prima Pramac Racing ครับนำอยู่ รถดูคาติ GP23 นะครับผลงานของมาตินกับซาโก้ตามด้วย Mooney VR46 ครับ2คันนี้เป็น GP22 ทีมโรงงานดูคาติอยู่อันดับ 3 ครับ คนที่เก็บแต้มให้ทีมเป็นกอบเป็นกำก็คือเปโก้มานาย่านะครับเอเนียบาเซนี่เนี่ยพอบาดเจ็บแล้วหายกลับมาก็ยังไม่ได้ฟื้นสภาพเต็มร้อยนะครับ พวก rhythm หรือจังหวะในการขี่มันยังไม่ลงล็อก 4 ครับ Red Bull KTM Factory Racing 5 Aprilia Racing 6 Monster Energy Yamaha MotoGP 7 Gresini นะครับ 8 LCR Honda 9 Gas Gas Factory นะครับ แล้วก็ ไปต่อนี่ครับ ในกลุ่มของ Independent Rider ครับ มาตินนำครับ ตามด้วยเบเซคีห่างอยู่ 6 คะแนน อันดับ 3 ซาโก้ 4 มารินี่ 5 อเล็กมาเกสโอ้โห แล้วดูครับ top 5 ของนักแข่งจากทีมอิสระครับ รถแข่งดูคาติ top 5 ครับ ครองทั้งหมดเลย นี่ครับ ทีมอิสระก็ดูคาติแน่นอนแล้วครับพามัก นำอยู่มี 314 คะแนนครับ นั่นก็เป็นสถานการณ์ของ MotoGP ที่จบลงไปเมื่อวานนี้นะครับที่ Red Bull Ring นั่นถือว่าเป็น race ที่ มันอาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่ามีอะไรให้ติดตามต่อหลังจากนั้นอยู่พอสมควรนะครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.